โอเคเราลอง search หาดู
ว่ามาเลยครับคุณโทรจากไหนนะครับ
search หาดู ติดต่อมาจากรายการโทรคมนาคมนะครับ
ครับผมแล้วก็ยังไงนะครับ
ครับที่ติดต่อมาในวันนี้นะครับคือว่ามีเรื่องสอบถามเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
ครับจะทราบว่าเบอร์071นะครับ
ผม
ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึงนะครับเป็นเบอร์ 0615158958นะครับ
ครับ ครับแล้วยังไงครับ
ครับทั้งสองเบอร์นี้คุณเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่า
ผมเปิดใช้เบอร์เดียวครับอีกเบอร์ไม่ได้เปิดครับ
นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันข้อมูลผิดพลาดนะครับผมจะสายกับคุณ
ครับ
แล้วจน
ครับ
ครับผม หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ครับไม่ต้องบอกแล้วครับ ผมได้ข้อมูลมาคุณรู้แล้วไงต่อครับ ไม่ต้องทวน
ในส่วนตรงนี้นะครับทางเรานะครับได้ทำการนะครับ จากเอกสารนะครับเป็นเอกสารโลงศพให้กับตัวมึงนะครับในส่วนตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วยังไงฮะ อ้าวปรากฏว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาผมเลยนะครับเขาวางสายไปละ จริงก่อนหน้านี้ผมก็บอกว่าผมเอารถมาเข้าศูนย์ไม่ว่างทำคลิปเลยนะ ผมบอกให้เขาว่าไปดูคลิปผมที่ช่องพ่อบ้านอยากสบายใน YouTube นะฮะเขาก็จดไปนะ แล้วก็คุยปั๊บแล้วเขาก็วางไปซะ เราลองมาโทรกลับดูนะครับว่า เบอร์ที่เขาโทรเข้ามาจะโทรออกได้จะโทรกลับมาได้ไหมเขาอ้างเหลือเกินครับ ว่าเขาใช้แน่นอนเขาไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ เดี๋ยวลองโทรกลับมาดูเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมครับ โทรกลับไม่ได้ครับเบอร์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะโทรกลับไม่ได้สังเกตได้เลยนะฮะง่ายๆเลยฮะ ขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านสบายแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะผมนี่ขาประจำนะเขาโทรหาผมประจำนะแต่วันนี้ผมคุยนานไม่ได้เนื่องจากอยู่ที่ศูนย์มีลูกค้าคนอื่นนั่งอยู่ด้วยฮะ การเปิดแฮนด์ฟรีจะรบกวนลูกค้าคนอื่นนะครับขอบคุณมากครับ